ลองทำเรื่องง่ายๆครับ แทรกเข้ามาลองแล้วชีวิตดีขึ้น เอาแบบนี้เลยนะครับ เราใช้ชีวิตไปตามปกติ ใช้ชีวิตไปตามปกติ แต่แทรกสองข้อเข้ามาลอง ข้อแรกครับ หมั่นถามตนเองบ่อยๆ ว่าทำยังไงนะถึงจะดีขึ้น ทำยังไงนะชีวิตฉันถึงจะดีขึ้น ทำยังไงนะงานนี้เรื่องนี้เราถึงจะทำได้ดีขึ้นนะครับ แทรกเข้ามาลองบ่อยๆนะครับ จากนั้นข้อสองครับ ถ้าพลาดก็เริ่มใหม่ การพลาดมีสองลักษณะก็คือ พลาด พลาดเราเผลอใช้ชีวิตงงๆไปตามปกติ แต่เราไม่ได้แทรกการถามตนเองว่าทำยังไงนะถึงจะดีขึ้นเข้ามานะครับ พลาดตัวที่สองก็คือการที่เราไปนึกขึ้นมาได้ แล้วว่าแบบนี้แหละถึงจะดี แล้วเราไม่ได้ไปทำมัน หรือเราทำมันแล้วเราทำได้ไม่ดีนะครับ ก็พลาดแล้วก็เริ่มใหม่นะครับ ใจเย็นๆ หัวใจสำคัญคือใจเย็นๆครับ ถ้าผมบอกว่าเคยมีคนที่วันแรกมันทำได้ไม่เท่าไหร่หรอก แต่การที่เราสามารถแทรกนะครับ แทรกคำถามง่ายๆ แล้วพลาดแล้วก็เริ่มใหม่เข้ามาในชีวิตของเราเนี่ย วันหนึ่งเนี่ยเคยมีคนที่จากคนอพยพกลายเป็นเจ้าสัว เป็นเพราะว่าเขาจำเป็นต้องนึก แล้วจำเป็นต้องไปทำทันที ถ้ารอแล้วเนี่ย จะอดกินอ่ะ จะไม่มีอะไรกินนะครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าบางครั้งเนี่ย ทุกคนเนี่ยมีโอกาสที่จะเก่งได้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าบางครั้งเราละเลยการฝึกการนึกแล้วไปทำในทันทีนะครับ ทั้งหมดครับ อยากให้แบบใจเย็นๆนะครับ หัวใจสำคัญก็คือพลาดแล้วก็เริ่มใหม่ ใจเย็นๆครับ ถ้าญาตินะครับ ญาติไม่ต้องเชื่อผมนะครับ ขอแค่ลองครับ ไม่ต้องเชื่อครับ แค่แทรกบ่อยๆนะครับ แล้ววิดีโอนี้นะครับ ไม่ใช่วิดีโอเป็นลักษณะเพ้อฝันนะครับ แต่เป็นการชวน ชวนให้ลอง ญาติสามารถเข้าไปดูวิดีโอชื่อนี้แหละ ที่เป็นลักษณะของทฤษฎีเป็นเนื้อหานะครับ ตั้งแต่วิดีโอที่หนึ่งถึงหก รักจริงๆนะครับ เวลาที่เราอยู่ในประเทศไทย แล้วคนไทยทยอยมาลองแบบนี้ แล้วดีขึ้น จุดหนึ่งที่น่าลองนะครับ ก็คือการที่บางคนเนี่ยมาลองเล่นเกมนี้ไปด้วยกัน เราร่วมมาใจเย็นๆ อะไรที่ผิดพลาด เราก็ให้อภัยกันได้ มันทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเราเนี่ยดีขึ้นมาได้ ปรับให้เกมนี้เป็นการเล่นที่สนุกนะครับ เกมที่คือคือเราจะงงๆก็ได้ หรือเราจะถามว่าตรงหน้านี้เรื่องนี้เนี่ยทำยังไงนะ ถึงจะดี จุดที่จะเห็นได้ว่ามันดีนะครับ มันคือตัวท่านเองครับ แต่สำหรับผมก็คือเราเรารู้สึกว่าทำแบบนี้แหละ มันดีกว่า จะเดินแบบนี้แหละ ดีกว่า กินข้าวแบบนี้แหละ ดีกว่า ก่อนนอนเนี่ย เรามาทำความสะอาดห้องนอนให้ดี เรามานำก้นชิดผนัง แล้วก็นอนยกขาสูง นวดตัวอย่างมีความสุขนะครับ หันมาใส่ใจตัวเราเอง ก่อนตื่นก็ก่อนลุกตื่นอ่ะ ก็นวดตัวนะครับ มีความสุขกับตนเอง ไปเจาะพัฒนาความรู้สึกรู้สึกดีให้เกิดขึ้นกับตนเอง แปลว่าอะไรครับ การที่เรานึกไปพยายามถาม แล้วก็นึกอะไรดีๆ แล้วไปทำในทันทีเนี่ย เริ่มต้นครับ เริ่มต้นจากสิ่งที่เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆ ผมบอกต่อวิดีโอนี้ไปบ่อยๆนะครับ เผื่อ คือ คือ เผื่อฟุกอะเผื่อฟุกว่า ญาติจะเป็นอีกหนึ่งคน ซึ่งเราไปทำบุญครับ เราทำได้หลายแบบ เราจ่ายเงินก็ได้ แต่การทำบุญด้วยการชวนญาติมาลอง งานนี้ครับ ยากง่าย มันเหมือนกับการที่เราบอกตนเองนะครับ ให้ไปวิ่งทุกวัน ไปออกกำลังกายแบบดีๆทุกวันนะครับ เราวิ่งได้วันแรกเนี่ย มันวิ่งได้ไม่ดี คนที่ไม่เคยวิ่งมาเลยนะ วิ่งได้ไม่ดี วิ่งได้ไม่เท่าไหร่ แต่คนที่วิ่งบ่อยๆตลอด แล้วสนใจดูว่าจะวิ่งให้ดีขึ้นมาได้ยังไง แต่เรื่องนี้คืออะไรครับ มันคือชีวิตของเราเองที่จะดีขึ้น มันคือความสามารถในการทำงานที่จะดีขึ้น และมันเป็นแบบใจเย็นๆ ไม่กดดันตนเองครับ พลาดก็เริ่มใหม่ คนเดียวทำแบบนี้ก็ได้ผลในระดับหนึ่งนะ แต่ถ้าเป็นครอบครัว เป็นทีมงานมาทำร่วมร่วมกันครับ เรามาเล่นถามกัน เรื่องนี้ทำยังไงนะ ถึงจะดี ต่อไปเรื่องนี้ก็จะเป็น อ๋อ ทำแบบนี้ดีกว่านะ นะครับ เติมความสนุก เติมความคึกคัก เติมความรู้สึกดีเข้าไป ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ฝากช่องด้วยนะครับว่า มาทำบุญไปด้วยกันครับ นึกภาพครับ ที่คนไทยครับ ทยอยดีขึ้น ด้วยการลองแบบง่ายๆ ไม่ต้องเสียเงินสักบาท สวัสดีครับ